สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตตินะครับบนช่องกิตติคนคำนวณนะครับ วันนี้โค้งสุดท้ายนะครับ มาพูดมาคุยกันถึงตัวเลขที่ผมแบ่งปันไปคลิป ล่าสุดนะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ก็เลข6ตัวก็คือ9 5 2 7 8 1เนาะนะครับในคลิปนี้ผมจะมา แบ่งปัน นะครับเลขชุด2ตัว3ตัวนะครับจากเลข6ตัวแล้วกันหลายๆท่านคง นำไป วินเองแล้วแหละนะครับแต่ผมจะมาวิน ปิดท้ายนะครับ ก่อนที่หวยจะออกนะครับ ก็5กับ2นะครับผมให้5บนนะครับ2ล่างนะก็มาดูกัน แล้วก็มาลุ้นกันว่าเลข6ตัวผมเนี่ย <laughs> เลขมีทั้งหมด10ตัวเนาะเลขมีทั้งหมด10ตัว นะครับ เลขมีทั้งหมด10ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับผมยกมา6ตัวจะมีติดเด่นสักตัวไหม นะครับผม ถ้าไม่มีติดเด่นสักตัวเนี่ย <laughs> แย่เลยนะ โอเค มาดูกันนะมาดูกัน ลืมเลข2ได้ยังไงเนี่ย5บนนะครับ2ล่างนะ5บน2ล่าง นะ เลข6ตัวนะครับ เลข6ตัวนี่วินเป็นเลขชุด2ตัวได้36ชุดนะ36ชุดนะครับ ถ้าวินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็จะได้ทั้งหมด เท่าไหร่20ชุดนะครับ ผมก็ให้เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามมากกว่าเนาะเพราะไปดูผลสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ย เลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนั่นแหละ ผมจะวินเลขชุด2ตัวก่อนนะครับจากเลข6ตัว อันดับแรกเนี่ย แต่ถ้าใครนะครับชอบในเลขเด่นนะ5กับ2แล้วก็ ไม่ต้องมาดูแล้วแหละ ดึง5ดึง2ไปใช้งานได้เลยนะครับ จะนำไปลูดหรือจะ มาวินคู่กับเลข6ตัวเนี่ย ก็พอนะครับเนาะ โอเค99 95 97 98 91 92อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อคืนนะครับมันก็จะมีเลขดับที่คิดว่าจะดับยาวเลยก็คือเลข6นะ แต่ก่อนที่ผมจะคำนวณเนี่ย ใช้สูตรนี้นะครับผมไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว63 63 36 95 55 57 58 51 52นะ ผมจะทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้เลย หน้าเลข5เนาะ นำไปใช้งานบนได้เลยนะครับกลับด้วยนะ กลับนั่นก็คือรูดนั่นแหละนะครับรูด5บนเลย นะ ต่อไปนะครับเลข7นะ79 75 77 78 71ปีที่แล้วออก171นะครับ3ตัวบนนะปีที่แล้วนะงวดวันที่1ตุลาคมปี64นะ72นะครับ89 85 87 88 81 82 19 15 17 18 11 12นะ2 4 29นะครับ25 27 28 21 22นะ อันนี้ผมก็จะตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้เลย นะเลข2เนี่ย ล่างนะครับกลับด้วยนะครับ ถ้าตัวกลับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ไง ถ้าจะเป็นเลข5ก็แถบนี้เลยนะแนวนอนนะครับนี่95นะครับ75 85 15 25นะถ้าเป็นเลข2ก็92 52 72 82 12นะครับแล้วก็22 22นี่เป็นตัวกลับไหม <laughs> ตามนี้ครับผม ทีนี้มาถึงเลขชุด3ตัวนะผมจะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะ จากเลขทั้งหมด6ตัวนะครับ3ตัวบนนะ ผมจะวินตามลำดับนี้เลยนะเรียงตามเลขที่ผมเขียนไว้6ตัวนี้เลย ก็จะมี9 5 7 9 5 8 9 5 1 9 5 2 5 7 8 1 2 3 4 5นะครับ20ชุดนะครับ ก็4บรรทัด5 7 8 5 7 1นะครับ572นะต่อไปก็เลข7หลักร้อยนะ781 782 789 10ชุดแล้วนะ ต่อไปเลข8หลักร้อยครับ812 819 8 1 5เลข1หลักร้อยครับ1 2 9 1 2 5 1 2 7เช็คดูก่อนนะเพราะว่ามันเยอะแล้วบางที <laughs> เช็คที่เลข1นะ1 1 1 2แต่ไม่มี7 1โอเค1 2 7 1 2 7นะครับ ต่อไปเลข2หลักร้อยนะ2 9 5มีแล้วแหละ นี่ไง ตัวกลับตัวโต๊ดกันนะครับ2 9 5 2 9 7 2 2 2ยังไม่มี2 9 7 2 9 8นะ <laughs> มีอย่างเช็คดูก่อนนะ2 2 2 2 2 2 2 2ยังไม่มีนะครับ2 5 8 2 2 2 2 2 2 2ยังไม่มีนะครับสุดท้ายนะครับ971 20ชุดนะครับ ถ้ายึดตาม เลขเด่นนะครับ ถ้ายึดตามเลขเด่น ผมจะวงแค่4ชุดนะ ก็คือ เจ้าตัว ทุกชุดที่มีเลข5กับเลข2นะ1 5 1 2 5 2 5 8แล้วก็9 5 2ในละ7 2 5นะ นี่นะ4ชุด ผมให้5บนใช่ไหมผมให้5บนเพราะฉะนั้นชุดที่มีเลข5จะมีทั้งหมด10ชุดนะครับนะ ตามนี้เลย โอเค ใช้เวลา8นาทีในการแบ่งปันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกัน หลังหวยออกแล้วกันนะครับหรือระหว่างที่รอ ผลหวยออกเนี่ยมีอะไรมาพูดมาคุยมาแบ่งปันผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อมีเวลาสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ไม่รู้นะว่าหวยออกตัวไหน แค่แนวทาง สวัสดีครับ